สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับหุ้นอเมริกาฟังเพลิน วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนราชาแห่งวงการยาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลย นั่นก็คือ Novo Nordisk หรือว่า N V O ครับ แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เทพนิยายสวยหรูนะครับ แต่มันเป็นเรื่องราวของราชาที่กำลังถูกท้าชิงบัลลังก์อย่างดุเดือดเลย เรื่องราวมันได้เปลี่ยนไปแล้วครับ และวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมขอย้ำตรงนี้ก่อนเลยว่า เนื้อหาในวันนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นแค่การสรุปข้อมูลเพื่อให้พวกเราเอาไปศึกษาต่อยอดกันเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะมาตามเรื่องราวของ N V O ไปด้วยกันนะคะ โดยจะเริ่มจากการทำความรู้จักบริษัทกันก่อน แล้วก็ไปดูโมเดลธุรกิจที่แบบเป็นหัวใจสำคัญของเขาเลย จากนั้นจะไปดูจุดเปลี่ยนในช่วง หก เดือนล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งมันสะท้อนผ่านตัวเลขชัดเจนมาก แล้วเราก็จะมองไปข้างหน้ากันครับ ว่าอนาคตในสนามรบที่เรียกว่า จี แอล พี วัน เนี่ยมันจะเป็นยังไง ก่อนจะปิดท้ายด้วยบทสรุปทั้งหมดครับ เอาละครับ หัวข้อแรกเลย บริษัทนี้เขาทำอะไรกันแน่ คือต้องบอกว่า Novo Nordisk เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่จากเดนมาร์กที่อยู่มาเกือบร้อยปีแล้วนะครับ เดิมทีเนี่ยหลายคนรู้จักในฐานะเจ้าพ่ออินซูลินสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเลย แต่ในทศวรรษล่าสุดนี้แหละครับ ที่พวกเขาได้พลิกโฉมตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในยุโรปไปแล้ว จากการปฏิวัติวงการยารักษาโรคเมตาบอลิซึมนั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูกันว่าเงินของบริษัทเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ดูจากภาพนี้ก็จะชัดเจนมากเลยครับว่า โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้มาจากธุรกิจการดูแลโรคเบาหวานแล้วก็โรคอ้วน นี่คือเครื่องจักรทำเงินหลักของบริษัทอย่างแท้จริงเลย ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยก็มาจากกลุ่มโรคหายากครับ และไอ้ขุมทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันก็คือสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่า semaglutide ครับ N V O เนี่ยเขาเอาสารตัวนี้แหละ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เรือธง สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกเลยคือ Ozempic อันนี้เป็นยาฉีดสำหรับเบาหวานประเภทที่ สอง ที่มีผลข้างเคียงที่ฮิตมาก ก็คือทำให้น้ำหนักลด ตัวที่ สอง คือ Wegovy อันนี้ก็คือ semaglutide เหมือนกัน แต่โดสสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ได้รับการอนุมัติสำหรับลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลย และตัวสุดท้ายก็คือ Rybelsus ครับ เป็นนวัตกรรมยาเม็ดสำหรับคนที่กลัวเข็ม เห็นไหมครับ ทั้ง สาม ตัวนี้มาจากขุมทองเดียวกันเลย หัวข้อที่ สอง ครับ โมเดลธุรกิจที่เหมือนกับการสมัครสมาชิกด้านสุขภาพ หรือจะพูดง่ายๆ ก็คือวิธีที่ N V O ทำเงินจริง ๆ นั่นแหละครับ การที่เราจะเข้าใจความยิ่งใหญ่ของ N V O เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าพวกเขาไม่ได้แค่ขายยาแล้วจบไป แต่กำลังสร้างรายได้ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆ หรือที่เรียกว่า recurring revenue นั่นเอง และนี่คือภาพเครื่องจักรทำเงินของพวกเขาครับ มันเป็นโมเดลที่เรียกว่า บี ทู บี ทู ซี คือไม่ได้ขายให้ผู้ป่วยตรงๆนะครับ มันเริ่มจาก nvo เนี่ยไปเจรจากับผู้จ่ายเงินรายใหญ่ก่อน ซึ่งก็คือพวกบริษัทประกัน แล้วก็ พี บี เอ็ม เอส หรือผู้จัดการผลประโยชน์ทางยาที่เป็นเหมือนตัวกลางคอยต่อรองราคา จากนั้นก็จะให้ส่วนลดแบบเยอะมากๆเลย เพื่อให้ยาของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในลิสต์ยาที่ประกันยอมจ่าย พอเข้าไปได้แล้วเนี่ย คุณหมอก็จะสามารถสั่งยาตัวนี้ให้ผู้ป่วยได้เลย โดยที่ผู้ป่วยจ่ายแค่ส่วนต่างนิดเดียว ส่วนที่เหลือทั้งหมดประกันเป็นคนจ่ายให้ nvo ครับ เป็นระบบที่ซับซ้อนแต่ทรงพลังมากจริง ๆ และนี่คือหัวใจของมันเลยครับ คำพูดนี้สรุปได้ดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่ามันคือการสมัครสมาชิกภาคบังคับทางสุขภาพ ยาพวกนี้ไม่ใช่ยาที่กินแล้วหายขาด แต่มันเป็นยาสำหรับโรคเรื้อรังที่ต้องใช้ต่อเนื่อง ซึ่งบ่อยครั้งก็คือ ตลอดชีวิต โห พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยทำให้ nvo มีรายได้ที่สม่ำเสมอ แล้วก็คาดการณ์ได้สูงมากๆเลยครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงหัวข้อที่ สาม หก เดือนแห่งความผันผวน ช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย นี่คือช่วงเวลา หก เดือนที่สำคัญและก็ผันผวนที่สุดครั้งหนึ่งของ nvo เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งมันสะท้อนภาพการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆ ในตลาด จี แอล พี วัน ได้เป็นอย่างดีเลย เรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับ เริ่มจากวันที่ หก สิงหาคม ทุกอย่างยังดูสวยงามมาก รายงานผลประกอบการครึ่งปีแรกนี่โตกระฉูดเลย แต่พอเข้าเดือนตุลาคม ก็เริ่มมีข่าวการเปลี่ยนแปลงในบอร์ดบริหารออกมา สร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาด และแล้ววันที่ ห้า พฤศจิกายน ก็เกิดเรื่องช็อกเลยครับ nvo ประกาศงบไตรมาส สาม ออกมาพร้อมกับปรับลด guidance หรือเป้าหมายคาดการรายได้ทั้งปีลงแบบฮวบฮาบเลย นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด หลังจากนั้นก็มีข่าวดีตามมาบ้างนะครับ ทั้งข้อมูลยาตัวใหม่อย่าง CagriSema หรือข่าวที่ว่า Wegovy อาจจะช่วยเรื่องสุขภาพตับได้ แต่มันก็ไม่อาจจะกลบข่าวร้ายเรื่องการปรับลดเป้าครั้งใหญ่นี้ได้เลยครับ มาถึงหัวข้อที่ สี่ กันครับ ตัวเลขที่มันฟ้องทุกอย่างเลย มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ของความเป็นจริงใหม่ที่เกิดขึ้น คือการปรับลดเป้าหมายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีที่มาจากตัวเลขผลประกอบการจริง ๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่บริษัทกำลังเจออยู่เลย สไลด์นี้แสดงภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ ถ้าเราดูการเติบโตของรายได้เทียบกับปีที่แล้วนะฮะ จะเห็นว่าในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ยังโตสวยๆ อยู่เลยที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่พอมาถึงไตรมาส สาม การเติบโตมันชะลอตัวลงเหลือแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า การแข่งขัน โดยเฉพาะจากคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Eli Lilly เนี่ย เริ่มส่งผลกระทบต่อยอดขายอย่างมีนัยสำคัญแล้วจริง ๆ และมันไม่ใช่แค่การเติบโตที่ชะลอตัวลงนะครับ แต่กำไรก็กำลังถูกกดดันอย่างหนักด้วย ดูจากตารางนี้จะเห็นเลยว่า gross margin หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นในช่วง เก้า เดือนเนี่ย ลดลงจาก แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ แปด สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เอง แล้วกระแสเงินสดอิสระก็ลดลงด้วยเหมือนกัน สาเหตุก็มาจากการปรับโครงสร้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้นทุนในการแข่งขันที่มันสูงขึ้น เพื่อที่จะต้องไปสู้กับคู่แข่งนั่นเองครับ มาถึงหัวข้อที่ ห้า ครับ อนาคตในสนามรบ จี แอล พี วัน สงครามเพื่อความเป็นใหญ่ อนาคตของ Novo Nordisk ในอีก สองถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย มันผูกติดอยู่กับคำถามเดียวเลยครับว่า บริษัทจะสามารถป้องกันบัลลังก์ราชาแห่ง จี แอล พี วัน จากผู้ท้าชิงได้หรือไม่ และนี่คือภาพของสงครามสองยักษ์ใหญ่ครับ ฝั่งซ้ายคือ Novo Nordisk ราชาองค์ปัจจุบัน กับอาวุธคู่ใจคือ Wegovy ที่เป็นเทคโนโลยีแบบ Single Agonist ส่วนฝั่งขวานี่คือผู้ท้าชิง Eli Lilly กับอาวุธ Zepbound ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าแบบ Dual Agonist จุดแข็งของ Lilly คือ ยาของพวกเขาเนี่ยลดน้ำหนักได้มากกว่า Wegovy ในการทดลองแบบตัวต่อตัวเลย ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้ nvo ตกเป็นรองในแง่ของประสิทธิภาพยาในปัจจุบันไปแล้ว แต่ nvo ก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ พวกเขากำลังเตรียมคลังอาวุธเพื่อที่จะสู้กลับ อย่างแรกเลยคือ Wegovy ในรูปแบบยาเม็ดครับ ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเจาะตลาดคนที่กลัวเข็มโดยเฉพาะเลย สอง คือ CagriSema นี่แหละครับคือผู้สืบทอดที่แท้จริง เป็นยาแบบ Dual Agonist ที่ออกแบบมาเพื่อสู้กับ Zepbound โดยตรงเลย และสุดท้ายก็คือการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อขยายกำลังการผลิต เพื่อแก้ปัญหาของขาดตลาด แล้วก็เตรียมอัดฉีดยาเข้าสู่ตลาดโลกให้ได้มากที่สุดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความเสี่ยงมันก็มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ที่เราต้องจับตาดูกันเลย หนึ่ง ก็คือ Eli Lilly ซึ่งเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ สอง คือแรงกดดันด้านราคาครับ คือยุคทองของการตั้งราคาสูงลิ่วเนี่ย มันกำลังจะจบลงแล้ว และ สาม คือความไม่แน่นอนของฝ่ายบริหารเอง การเปลี่ยนผู้บริหารในช่วงที่กำลังมีสงครามกันอยู่เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ครับ เอาละครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว บทสรุปจากดาวรุ่งสู่สงคราม เราจะมาประติดประต่อภาพทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาเนี่ย ให้มันเข้าด้วยกันครับ สไลด์นี้สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับ Novo Nordisk เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ค่อนข้างเจ็บปวดเลยนะฮะ จากเฟสแรกคือเฟสฮันนีมูนที่เติบโตแบบไร้คู่แข่งเลย ซึ่งเฟสนี้มันได้จบลงไปแล้วครับ ตอนนี้บริษัทกำลังเข้าสู่เฟสสงครามเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นเฟสที่การเติบโตมันจะชะลอตัวลง อัตรากำไรจะถูกบีบอัด แล้วก็ต้องต่อสู้แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดกันอย่างดุเดือดเลย นี่คือความเป็นจริงใหม่ครับ และประเด็นสำคัญที่สุดที่พวกเราต้องนำกลับไปเลยก็คือ เรื่องราวมันเปลี่ยนไปแล้วครับ นี่ไม่ใช่หุ้นเติบโตสูงแบบง่ายๆอีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่นี่คือหุ้นของบริษัทที่ยอดเยี่ยมมากๆ ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งมโหฬารอยู่ เรื่องเล่าในอดีตเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้กับอนาคตอีกต่อไปแล้วครับ ดังนั้นคำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่ว่าตลาดจะเติบโตหรือไม่ เพราะมันโตแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่คำถามก็คือ Novo Nordisk จะเหลือส่วนแบ่งในตลาดนั้นเท่าไหร่ หลังจากที่สงครามครั้งนี้มันจบลง นี่แหละครับ คือคำถามที่นักลงทุนทุกคนต้องหาคำตอบให้ได้ และสุดท้ายนี้ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นข้อมูลสรุปเพื่อการศึกษาต่อยอดเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามครับ